กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่เลยยาสีฟันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้แล้วจะไม่เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นอีกเลย นั่นก็คือ ยาสีฟัน G Herb นะคะ G Herb เป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ใช้ไม่เยอะใช้นิดเดียว แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันเกินมันเกินปริมาณเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยไอ้ปัญหาฟันผุหินปงหินปูนเสียวฟงเสียวฟันมันไม่มีแน่นะเพราะที่ฉันกินน้ำแข็งใส่ยังไม่เสียวฟันเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าปัญหากินปากอันนี้ชอบมากเพราะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ปุ๊บหายเลยคนที่กินสตอกินผัดสตอหรือว่าอะไรลองด้วย G Herb ก่อน ถ้าสตอกินสตอหายเนี่ยนะแปรงลิ้นด้วยนะถ้ากินสตอหายเนี่ยนะคะดิฉันบอกเลยว่าคุณใช้ได้ไปตลอดดิฉันใช้หลอดมาหลายหลอดแล้วนะคะไม่เคยเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นแล้วซื้อทีนึงเนี่ย ซื้อเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะนะคะห้าหลอดห้าหลอดห้าหลอดแล้วก็ซื้อให้ที่บ้านด้วย
อืม
ใช้ดีค่ะใช้ดีมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางทีเนี่ยไม่แปรงฟันคนยังนึกว่าแปรงฟันมาแล้วเลยเพราะว่ากลิ่นมันยังหอมสดชื่นเหมือนเดิมเลยนะฮะ
อืม
วันนี้เรามาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะฮะแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อห้าหลอดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะจ๊ะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะคะกับ G-Herb ครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะ มาในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าเลิกกันอีกคู่แล้วครับเพจดังแย้มคู่รักเสียงดีไม่หวานกันอีกแล้วนะฮะเสียงดีนี่แปลว่าต้องเป็นนักร้องหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นปีแห่งการเลิกราของคู่รักของคนวงการบันเทิงจริงๆครับเพราะตั้งแต่เปิดต้นปีมาก็มีข่าวดาราคนนั้นเลิกราดาราคนนั้นหย่าร้างออกมากันแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวอย่างล่าสุดครับเพจเจ๊มอยร้อยแปดเองก็ออกมาหย่อนประเด็นคู่รักดาราที่ส่อแววว่าจะเลิกกันอีกคู่แล้วนะฮะโดยโพสต์ดังกล่าวระบุไว้สั้นๆว่าเลิกกันอีกคู่แล้วหรอคู่รักเสียงดีช่วงนี้เขาไม่หวีดกันแล้วนะเออพร้อมกับบอกอีกว่าดาราก็เสือกการเมืองก็ส่องก็พวกว่างนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
งานนี้นะครับด้านของข่าวบันเทิงช่องแปดเองครับขอข้อมูลนี้นะเพิ่มเติมอีกว่าไปสืบมาว่าคู่รักเสียงดีคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่หวานกันมากแต่พักหลังๆไม่ค่อยกดไลค์ไม่ลงรูปคู่เหมือนก่อนเลยวงในเมาส์ว่าทั้งคู่ไม่ค่อยไปมาหาสู่กันพักใหญ่แล้วจนตอนนี้เลิกกันมานานหลายเดือนแล้วด้วยนะฮะ โดยนะครับนี่เลยครับคอมเมนต์ก็เข้ามารัวๆแห่ถามกันว่าเป็นใครกันบ้างบางก็แซวว่าเป็นกกตกับสวหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเสียงดีทั้งคู่แบบนี้ใครกันเนี่ย
ค่ะ
ขณะที่มีคนเข้ามาคาดเดาใบอักษรย่อกันนะฮะนึกถึงสองคู่นะฮะก็คืออ่ากอไก่ซอเสือกับดอเด็กนะฮะแล้วก็ออ่างกับมอม้าปอปานะฮะ
ค่ะ
เดาว่าปอปากับออ่างเนี่ยนะครับเพราะว่าตามคู่เนี่ยแบบว่าดูกันแล้วเนี่ย ดูตลอดเลยคู่นี้ตลอดชอบนะฮะ
ค่ะ
อ่าบางคนบอกว่าดวงดาวกับแกงเปรี้ยวหรือเปล่านะฮะหรือว่าหนูหนูพุกกับแบนจูเนียร์นะฮะหรือว่าเป็นสาวพรอยู่ในโหมดเสียงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนก็แซวกันไปนะฮะบางทีคอมเมนต์ก็อะไรก็ไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ
เดายากเหมือนจะบอกก็ไม่ได้บอกนะฮะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าคนก็เดาแค่ไม่กี่คู่ ที่เป็นเสียงดี
ค่ะ
ถ้าบอกเสียงดีก็คนก็พุ่งเป้าว่าเป็นนักร้องไว้ก่อนเลยนะหรือว่าเป็นพวกที่ชอบร้องเพลง
ค่ะ
cover เพลงต่างๆ หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้นะฮะ อันนี้แม่แว่วๆมั้งไหม
ค่ะ อะไรนะ
แว่วๆมั้งมัน
ไม่ได้ข่าวเลย
เออยังไม่มีรู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เออเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าคู่รักเสียงดีจะเป็นใครกันที่ดูเหมือนจะสั่นคลอนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าครับคุณต่ายชุติมานะฮะตอบแล้ว รีเทิร์น ทิมพิธาหรือไม่ลั่นนะฮะมีหนุ่มเข้ามาขอแต่งงานแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ที่อ่านหนังสือเล่มอ่านอ่านอ่านโพสต์เขาบอกตะบอกว่าทิมพิธาเป็นคนข้างรัก
ใช่นะฮะล่าสุดนะฮะแพรรี่ไพวันเองได้มีการสัมภาษณ์ต่ายในรายการแย่งซีนครับในชื่อ อี พี ว่าถ้าคิดจะ รีเทิร์น พิธาก็ทำได้ปะนะฮะถึงเรื่องราวที่หลายคนสงสัยยังหมดเปลือกงานนี้ก็เจอเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวนะครับโอกาสที่นะฮะทางด้านของคุณต่ายเองจะกลับไปคืนดีคุณคนนั้นเนี่ยมีโอกาสจะเห็นหรือเปล่าพิธีกรถามแบบนี้นะฮะคุณต่ายก็บอกว่าต่ายขอบคุณที่มีคนมาเชียร์นะฮะแต่ตอนนี้เป็นสาธารณะอ่าเป็นสาธารณะแบบคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมพ์ก็ happy อยู่แล้วนะครับ
เออนะคะ
เมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะคุณต่ายตอบว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตตอบแบบนางเอกก็มีโอกาสเป็นไปได้สินะฮะทุกอย่างก็เป็นไปได้เสมอใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมสัจธรรมนะฮะกรรมยังไม่ต้องหมดก็ถูกไว้ล่ะไป รีเทิร์น ก็ได้หมดแหละเราก็ต้องมาชดใช้กันอยู่ดีถ้ากรรมมันยังไม่หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
มันปิดกั้นได้หรอกับเวรกรรมนะฮะไม่ได้นะฮะถามว่าช่วงเขาหาเสียงมี
ค่ะ
ดี เอ็ม ไปให้กำลังใจเขาหรือเปล่าคุณตาก็บอกว่ามีให้กำลังใจฝากลูกไปให้กำลังใจด้วยเชียร์อยู่นะอยู่ทำได้อยู่แล้วนะครับถามว่าไม่อยากเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งหรอคุณตาบอกว่าบอกเลยว่ามันเหนื่อยไปไม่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 นะฮะทุกสื่อเนี่ยจะจับตาจับจ้องไปลุไปทั้งหมดเลยถ้าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เออไม่ใช่ feel เราเลยคุณตาบอกแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าอะไรคือเสน่ห์ของเขาคุณตาบอกอันดับแรกเลยก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะเป็นส่วนหนึ่งเลยและเขาเป็นคนคลั่งรักนี่
โอ้ย
ลงรูปคู่ความชัดเจนทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกปลอดภัยไปไหนก็รายงานตลอดนะฮะคุณทิมพิธาคลั่งรักนะจ๊ะนะดอมส้มทั้งหลายนะจ๊ะนะฮะอนาคตมีแผนจะแต่งงานไหมคุณต่ายบอกว่าเผยครั้งแรกออกสื่อทำเอาเซอร์ไพรส์จริงๆบอกว่าจริงๆก็มีคนมาขอแต่งงานแล้วนะขอดูแหวนหน่อยค่ะปิดเอาไว้ก่อนก็คือผู้ชายขอแต่งงานนั่นเองอ่ะสรุปว่ามีคนขอแต่งงานแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะฮะแล้วก็คุณต่ายก็บอกว่าไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้สักเท่าไหร่นั่นเอง
รักรัก ค่ะ ค่ะ อีโอมึงนี่เป็นคนแรงมากเลยนะ
อะไรอ่ะ
เป็นคนที่แรงมากเลย
ฮะ
เนี่ยโพสอะไรแรงๆอีเนี่ย นอกจากจะชอบแก้ผ้าในโลกโซเชียลยังโพสอะไรแรงๆเนี่ย
อ่ะก็คุณพี่สาลินีเนี่ยเขาคุณพี่สาลินีตาหวานเขาโพสต์ไง
เขาโพสต์ว่าไง
หมดแล้วยุคที่เด็กเคารพผู้ใหญ่แล้วต่อจากนี้ไปใครจะไหว้เรา
แล้วมึงตอบว่า
แล้วก็เลยแชร์บอกอ่ะมันก็มีวิธีหนึ่งนะที่ทำให้คนกราบไหว้ได้ลองคิดดู
พี่ก็ต้องตายนะ
อ่ะบวชก็ได้
สาลินี
บวชชีไงก็ไหว้ได้
สาลิไม่ต้องไหว้ค่ะชีไม่ใช่พระค่ะ
เอานั่น
อีโอมึงนี่ร้ายมากเลยอ่ะ
อะ อะไร
เป็นคนร้ายแรงอ่ะเป็นคนร้ายมากเลยอ่ะ
เราไปดูคอมเมนต์ดิ
คนไม่ต้องเฮี้ยแน่เลยอ่ะจุดธูปหนึ่งดอกแล้วขับไปอุ้ย
ดูดิ
โอ้ยบวชว่ะ
เออ
ตายค่ะเห็นไหม จุดธูปหนึ่งดอก
เออ
นะคะ
คนนี้นี่พี่พี่รันรู้จักนะ
แล้วมีคนมามา inbox มาหากูบอกว่า
ที่ไหนอะ
มาในในเฟซแม่นั่นแหละบอกว่ามึงอย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองเยอะมึงอย่ามึงอย่าออกอะไรเรื่องการเมืองเอาอีบ้า
ว่า
เขาเลือกตั้งกันอยู่แล้วมึงให้กูอ่านข่าวอะไรคะ เออบ้าหรือเปล่าเราก็อยากจะตอบนะ
อืม
เนี่ยแม่มึงเนี่ยมาเต้นใหญ่เลยไหม
อืม
เออนะคะเราก็อ่านข่าวอยู่เราก็อยากจะตอบนะคะแล้วคุณพี่ว่างมากก็ไปชักว่าวนะคะ
<laughs>
โอ้การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนค่ะ
ใช่
มึงไม่อยากให้คนอื่นยุ่งกูไม่ใช่ลูกใช่หลานมึงมึงก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเสือกนะคะเออนะคะ
อืม
อืมถ้ามีคนมาบอกว่าอีโอมึงอย่ามายุ่งเรื่องการเมืองเยอะ
เอา ไม่ได้สิเพราะโอมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
เออแล้วมึงจะตอบว่าไง
เขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเรามีสิทธิ์เลือก
มึงอย่ามายุ่งเรื่องการเมืองอย่าพูดอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเออมึง
อ่ะแล้วมึงเสียงอะไรของกู
เออไปชักว่าวไป
โอ้ย เขาบอกว่าแล้วมึงเอาเสียงอะไรของกู
ไปชักว่าวนะคะอารมณ์มันจะได้ผ่อนคลายนะคะ
เออ เออจะได้ไม่ต้องมาฟุ้งซ่าน
เออ
เออ
นะคะ
ยุคนี้มันก็ต้อง ข่าวก็ออกกันโคมโคมโคม
เขาเล่นกับทุกช่องแล้วมึงแจ้กูทั้งอ่านอ่านข่าวอะไรคะ
มันก็ต้องมันก็ต้องติดตาม เรานำที่เราบอกว่าไม่ให้อ่านข่าวคือเรานำเสนอข่าวที่มันเป็นข่าวจริงๆแล้วมันก็มีคนในวงการบันเทิงมันเกี่ยวข้อง
อี อีบ้า มันเกี่ยวข้องกันหมดมันบอกว่าอย่าอย่าเอาอย่าไปพุ่งการเมืองเยอะเออ
เราก็นำเสนอข่าว เราไม่ได้นำเสนอว่าเราเนี่ยชอบใครไม่ชอบใคร
ทุกช่องมึงไปเปิดดูช่องไหนบันเทิงเขาก็ยังเล่นการเมืองเลยกระเทยทำบันเทิงตัวอ้วนๆมันยังมาอ่านเลยใครสอบดาราคนไหนสอบตกสอบไม่ตก
อืม
มันอ่านหมดแล้วมึงไม่ห้ามกูไอ้เหี้ยไปชักว่าวไปเออ
อ่ะ เอาพูดง่ายๆกลับมาทีมพิธาเคยเป็นคนในวงการบันเทิงไหม
เป็น
ต่ายชุติมาเคยเป็นแฟนแฟนคุณทิมไหม
ไอ้ต่ายชุติมานะซีซั่นเชน
เอออ่ะแล้ว ใครอีกคนหนึ่งอะอ่ะมีที่ไปลงสสก็เยอะแยะ
ฟิล์มรัฐภูมิอ๋อมสกาวใจเพชรกรุณพล
เอออ่ะ เออ เออ
เขาก็เป็นเขาเป็นดาราหมด
อ่ะคนในวงการบันเทิงไหม
มันหมดเลย
อ่ะแล้วเราพูดได้ไหม
ห้ามกูพูดไอ้เหี้ยเออ
<laughs> เรานำเสนอข่าวเราไม่ได้ไป
ชักว่าวค่ะชักว่าวนะคะ
เราไม่ได้ไปปลุกปั่นใครหรือเราไม่ได้บอกว่าเราชอบคนนั้นชอบคนนี้
กูงงมากทุกช่องเล่นกันหมดแล้ว inbox มาหากูมึงไม่ต้องไปเสือกเรื่องการเมืองเยอะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
เออ มึงบ้าหรือเปล่าขนาดเต้มงคลกิจเห็นไหมก่อนก่อนจะเลือกตั้งยังมีข่าวกับอดีตเมียพี่ศรรามเลย
อืม อืม
ที่แบบไปสอนกันว่ายน้ำอ่ะ ว่าแล้วแล้วให้ลงเลือกตั้งด้วย
กุ้งพลอยอ่ะเออ
กุ้งพลอยอย่างเงี้ยเออห้ามกูอ่านการเมืองอะไรของมึงอ่ะมึงออกจากกะลาแลนได้แล้วนะ
<laughs> เออ
กูต้องอ่านเอ
อืม
อ มันมีคนในวงข่าวข่าวคนในวงการบันเทิงที่เขาไปเลือกตั้งเขาไปยุ่งกับการเมือง
ที่เราอ่านอ่ะมันเป็นเกี่ยวข้อเออ อืม
ห้ามยุ่งกับการเมืองเยอะไอ้เหี้ยขอด่าหน่อย
<laughs>
เจอกูจะตบให้นะคะ
เออเอาให้เขาใช้ G Herb เลยจะได้ไม่ต้องพูดมาก
โอ้ยจีเฮิบดีเกินไปไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> จะใช้ห้าหลอดไง้
ขี นะคะ ขี้เท่านั้นค่ะ
ก็นั่นแหละปากเหมือนขี้ต้องใช้จีเฮิร์บ
เออบ้าหรือเปล่าเขาอ่านกันทุกช่องผู้ประกาศข่าวเขาอ่านกันโคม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  inbox เข้ามาในเฟซกูอ่ะมึงไม่ต้องไปเสือกเรื่องการเมืองเยอะมึงอะไรไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกู
อืม อืม เออ
นะคะอ่ะ G Herb นะคุณผู้ชมแปรงแล้วฟันสะอาดขาวสดใสกลิ่นหอมนะคะแต่ไอ้เหี้ยนั้นไม่ต้องใช้นะคะใช้ไปก็คนรู้ท่าทางไม่มีเงินซื้อค่ะ ซื้อกันเลยค่ะ
ครับวันนี้ครับใครมีกลิ่นปากฟันผุคราบชากาแฟคราบหินปูนครับวันนี้แนะนำเลยนะฮะยาสีฟันจีเฮิร์บเป็นยาสีฟันสมุนไพรขจัดกลิ่นปากขจัดแบคทีเรียได้แบบดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับจีเฮิร์บหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละสองร้อยสามสิบ บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรพิเศษเลยซื้อห้าหลอดราคาเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
อ่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ